ใช่แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบเหมือนเหมือนมีเรื่องกระทบกระทั่งกันพวกมึงอย่าใจเย็นนะเว้ยมึงมึงใจ
ไปแล้ว
มันไม่ถึง
ร้อนๆนะเพื่อนต่อยได้ต่อยเพื่อน นี่กูห้ามเต็มที่เลยเนี่ยยังไงยังไง โอเคเนาะที่มึงพูดมาก็มีเหตุผลอยู่
ฮะ
กูต่อยแน่มึงเปิดห้องเลย แน่นอนคอย
อะไรวะผู้ใหญ่ ของไปนอนเถอะ
เจอใครเจอใครเฮ้ยน็อตมันหมดจริงจังว่ะ เอาแล้ววะ <laughs> ใช่ใช่ใช่กูก็ว่างั้นแหละ
นอนมันจริงจังมากเลยจริงจังยัง
ดีดี เชื่อเชื่อกูรู้ว่ากูรู้ว่ามันเอาจริงแล้วสุดยอด
แม่งจริงจังยันเสียงอ่ะ
ใช่เสียงมันก็จริงจังดีมากมึง
อ้าว
ยอมโดนสามพันหนึ่งด้วยอ่ะ
เด้ง
อ้าวจบแล้วว่ะ
มันเด้งเพื่อแทนที่มันจะเด้งไอ้นี่เออดี
เออ
จบแล้วว่ะอะไรวะ
อ๋อไอ้นิวมันตัดความรำคาญไงกูไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า ก็กูจะไปนอนกูอ่ะ
กูไม่ชอบเลยอ่ะ
อุ้ย
ก็กูจะไปนอนไง
เอาแล้วว่ะแบบว่าไนท์
ใจ
<laughs> ใช่ใช่กูก็เข้าใจสิ่งที่มึงพูดอยู่
เอาอะไรอีกมึงอยากเห็นนะก็ชนะแล้วว่าจะเอาอะไรอีกวะ
ความรำคาญ
ใช่ ใช่น็อต มึงพูดถูก
เอา เอาสักกูแบบ
ใช่มึงพูดถูกกูอยู่ข้างมึงเนาะแต่กูไม่รู้มึงพูดอะไร โอ้ ใช่
เออผมเข้าใจก็ได้ว่าอ้าวผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจ
กูเข้าใจก็ได้กูเข้าใจก็ได้ กูว่ามึงพูดมีเหตุผลมากเนาะ
ยอมยอมเข้าใจเขานะ
มึงพูดมีเหตุผลมากเพื่อนกูกูรู้เลย ใช่
แต่ละคน
อ่ะไอ้นิวอ่ะไอ้นิวนอนยัง
กูต้องกูต้องเล่นกีตาร์นี่ไง
มันบอกว่านายสู้ไม่เต็มฝีมือนายใช่มันบอกว่านายมันกาก
อะไรวะ พูดอะไร
ใช่
เออนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ พอพอพี่ไม่ต้องพูดผมผมเข้าใจพี่เดี๋ยวผมคุยกับเขาให้เอง
โอ้
เดี๋ยวกูทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ย
ทุกคนทุกคนเข้าใจคุณน็อตครับก็บอก
กูพูดแบบ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งย้อนหลังให้ฟังอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวมึงจะรู้เลยที่มึงพูดมามันมีมันมีเหตุผลมากเพื่อน
ผมนี่ใจคอไม่ดีเลย
กูนี่นี่ก็บอกผมก็เข้าใจพี่มีเหตุผลใช้ได้เลย นี่ไงผมแปลให้พี่น็อตพูดแบบ มันเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับการ์ดครับผม
เดี๋ยวดิ โอ้ย
กูปวดคอ
เดี๋ยวเก็บไปด้วยดิ
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ยังไงน็อตเมื่อกี้คือแบบว่านิวนิวมันสู้ไม่เต็มฝี
เออนั่นแหละเออใช่ใช่นั่นแหละใช่
โอ้ยใช่น็อตแบบว่าคือไอ้นิวมันสู้เมื่อกี้มันสู้ไม่เต็มฝีมือใช่ไหมล่ะมึงเลยรู้สึกแบบว่า เออ แบบเหมือนเหมือนมันเหมือนมึงโดนมันดูถูกใช่ ใช่ ใช่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่แล้วแบนเนอร์
โคตรเหนื่อยเลย
ใช่ ใช่แล้ว
เออ
โอเค
ได้ได้
ไปแล้วยังไงจะสู้ต่อไหมจะ
ใช่
จะเล่นต่อไหม
พูด
สัญญาณขาดหายแล้ว
ไม่เหตุผลใช่ไหม
มึง อ๋อมึงมึงถามว่ากูไม่ได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงว่ากูได้ยินไหมถ้ามึงดูย้อนหลังมึงจะรู้เลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องดูเอวเว้ย
อะไรนะโอ้จะอะไรอะไรนะอะไรเตอะไรนะ
ดาลาลาลาเดสนะ
แม่งเป็นช่วง
เอว
แม่งเป็นช่วงห้าห้าร้อยวินาทีแห่งความว่างเปล่าอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ได้
อ๋อนี่ไงช่วงช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งร้อยนาทีแห่งความว่างเปล่าเนี่ย
ดู เกิดอะไรขึ้น
อ่ะมาอีก
ไม่เอามึงห้ามเน็ตหลุดกู
ยังจะถามอีกเหรอ
กูคอใหม่
ยังจะ
กูคอใหม่มึงห้ามหลุดไม่ให้หลุดยังไงหมายหมายถึงว่าจะเล่นอีกตาเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ครับผม
อ๋อเอ้ยเสียงแม่งดีแล้วอะ ไงจะ
เนี่ยมึงให้เกียรติพี่น็อตเขาหน่อยแบบเวลาเสียงเนาะขาดขาดหายหายมึงตัดสายเขาทิ้งแล้วแล้วขอเขาเข้ามาใหม่ เสียงก็จะได้ดีขึ้น
อ๋อใช่เหรอวะ
ให้เจอไอ้นิวเนี่ยแหละ
ได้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 เลย
เขาอยากเจอเขาอยากเจอตั้มกับเนยอ่ะเขาบอกเขาบอกแปลแปลได้ประมาณนี้แหละ
ได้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 เลยเลย
ไม่น่าจะใช่นะ
ผมเอาเสียงพี่น็อตไปทำลิงโทนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ โดนคนรอบข้างฆ่าตายนะฮะ
ไม่ ไม่
เท่าไหร่เน็ตมึงเร็วเท่าไหร่
ไม่ได้
ไอ้
ใช่ใช่ กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
ใช่ป่ะ
แล้วมึงมีความเห็นว่าไงวะน็อต
โอเค นะ
ใช่ใช่ กูก็ว่าอย่างนั้นแหละนี่ไงน็อตมันผมอยู่ซานดิเอโกผมขับที่เพื่อนต่างชาติถามว่าเท่าไหร่ เท่าไม่ไม่ใช่
คือตามเมื่อกี้นี้กูก็รู้สึกเศร้าๆอยู่นะที่กูแพ้ไอ้น็อตแต่แต่กูรู้สึกเศร้าไม่ไหววะ เสียงไว้น็อต
เฮ้ย บัตเทิล บัตเทิลเฟดเดอร์
มันเลยทำให้
เขาบอกกินมาม่าอยู่ครับไว้ชีวิตผมด้วยพี่น็อต เฮ้ยแต่มันไม่เท่าวันนั้นว่ะวันนั้นแม่งถึงถึงมันจะไม่กระตุกแบบอันนี้มันกระตุกเกินไปจนมันไม่มันไม่เป็นภาษาแต่นั่นมันเหมือน auto-tune แบบรอบออดิชั่น Rap Is Now อะครับ จีเบล ซี ดับเบิล นั่นแหละมันดูแวดจะแวดจะแวดแวดแวดเป่าเลยอ่ะเฮ้ยมาแล้ว
มีไรมีเนี่ย
กันเล็ดลันเชอร์ครับน็อตอธิบายความสามารถการ์ดด้วยดิวะ
รายการ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ออกนอกเกม
มึงมึงก็
ใช่ใช่นะดิใช่
ก็อะไรนะชอบชอบไปเพื่อนอธิบายในสิ่งที่มันไม่สามารถทำได้อะ
ง่ายปะล่ะ
ทำได้ มันพยายามเข้าเดี๋ยวมันก็สามารถอธิบายได้มึงต้องให้โอกาสดิวะ
เหรอ
นิวไม่เป็นคนให้โอกาสคนเลย
ใช่
นั่นแหละเธอแหละ
นะมันพูดชัดเลยนะ เนี่ยเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวพูดตามป้านะอ่าพูดคำว่าป้า
ป้า
แต่ชัดเลยนะพูดคำว่ามา เนี่ย
แม่
เนี่ยกินข้าวยัง
เอเอ
ต้นตีน เนี่ยมันหายได้ปะ โอเคโอเค
อย่างเงี้ยละหายที่พูดเป็นการเป็นงานละเป็นไม่ขึ้นมาเชีย
หายแล้ว เออพอพูดปัญญาอ่อนแม่งหายเลยพอเป็นการเป็นงานแม่งก็จะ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 ว้าว
แก่แบบนี้
เออน็อตมันพูดภาษาพิทบูไม่รู้เหรอชิมิชิมิโยชิมิเยชิมิเยเป็นเป็นไม่ได้เขาเข้าใจ
ผมผมนี่แรปก่อนเลยอ่าจะไปกันจะไปกัน
อย่า กลัวเมียตื่นนะเขาบอกเฮ้ย เสียง auto-tune ที่น็อตใช้อะมันผิดกติกาเว้ยเดี๋ยวเมียเขาตื่นนะเสียงคนน็อตดังขนาดนี้เมียไม่ลุกขึ้นมาตบเหรอครับ
เหรอ
เมียเขาก็นอนขำอยู่ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้ขำท้องแข็งแล้วโอ้โห
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ฝั่งมันนะได้ยินปกติแต่ฝั่งเราเนี่ยมันมันไม่ปกติเลยมัน ดี S abnormal people เลยอะ
ครับ ไป
เฮ้ยน็อตอธิบายเอฟเฟกต์ด้วยกูไม่ทันได้อ่านเนี่ยทำอะไรได้
ทำลายการที่หมอบ
อืม โคตรโหดเลยแม่ง ว่าแต่มันอะไรนะ กูไม่
จ้า
กูไม่รู้เรื่อง อุ้ยอันนี้ตัวอะไรวะ
ชื่อว่า มา มา
อืมก็ก็เข้าใจได้อยู่
มิโนวา เขา
มันก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจอยู่
อ่า
เมื่อกี้ไอ้น็อตบอกขำทำส้นตีนอะไร
ไม่ยาก
ก็มึงอธิบายฮะกูชอบ
ไม่มีอารมณ์ตอนนี้
ทำไมมึงจริงจังเลยเหรอเฮ้ยอย่าอย่าเครียดดิน็อตมึงมาดูในไลฟ์ไลฟ์มึงจะหายเครียดเลยเว้ย
ก็บอกว่ากูไม่ได้เปิด ไลฟ์ฟังไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
แต่
อ้าวแล้วยัง
โอ้
แพ้ไงแพ้
จบเลย
แพ้
โอเคดอครับมึงมึงมึง
ให้กูอีกแล้ว
มันมันไม่ได้อ่อนให้ มันไม่ได้อ่อนให้หรอก
นี่นี่กูสัญญานี่กูสาบานเลยเอาไปสาบานต่อหน้ามากูสู้กับมึงจริงจังนะเนี่ย
เมื่อกี้มึงเล่นเด็กอะไรวะ
เล่นเล่นเด็กเอ็กโซเดียแหละ
เอาเถอะเอา
อะไรวะเนี่ย
น็อต
มึงพูดอะไร
น็อตน็อตไม่ร้องดิน็อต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 สู้กับนายเต็มที่แล้วนะ โอ้
เออ
กูไม่รู้เรื่อง
น็อตน็อตไม่พูดเหมือนจะร้องไห้เลย
กูกูว่าไม่ใช่ กูว่าเสียงมันเพี้ยนเฉย กูว่าเสียงไมค์มันเพี้ยนเฉย ใช้ได้เพื่อนใช้ได้ใช้ได้พอแล้ว
เอาเถอะเอาเต็มที่แล้ว
เอาเต็มที่ มึงพิมพ์ดิกูจะอ่าน
ไม่ได้เพี้ยนอะไรหรอก
ตอนเนี้ยคือคือเสียงไมค์มึงมันมันไม่สามารถ
กู
มันระเบิดไปแล้วอ่ะ
โอ้ กูยังมีไม่ได้
มัน
อะไรของเขาอ่ะ
กูไม่ จริงๆกูพูดจริงๆกูไม่ได้แกล้งมึงพิมพ์มา มึงพิมพ์มา ฮะ
เดี๋ยวยังไม่หายอีกเหรอ
ยังไม่หายเลยล่ะ
ใช่ ยังไม่หาย
โอเคโอเคอันนี้อันนี้เข้าใจ
ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวด้วยเมื่อกี้
มา มามาเจอ
ผมพอผม
เห็นอย่างนี้แล้วไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย
ผมพอผม ผมพอแกะผมพอแกะประโยคเมื่อกี้ได้บอกมามาจะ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 โกโก
เอาดี
มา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 เลยเลย
อ๋อ
เอาแล้วยังไงตัว เนี่ยกูฟังตอนแรกกูนึกว่าแม่งร้องไห้กู กูนึกว่าโดนเมียตบจนน้ำตาไหลไปเลย บอกแล้วว่าเสียงไมค์มันเสียงเพี้ยน มา อ๋อเขาบอกว่าบอกพี่น็อตแกลองไปดูในไลน์อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันดูย้อนหลังกัน
มันฆ่าได้
ได้
ได้เว้ย
อ่า
โอ้ย
เหนื่อยชิบหาย
เนเนมันก็โคตรโหดไอ้ไม่ใช่ไอ้ตั้มนี่มันก็โคตรโหดเลย ดูสิดูเสียงมันดูรำคาญจริงจังอ่ะ
โอ้โคตรเหนื่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเด็กก่อน
ตัวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อตมันก็พูดพูดสวนว่าโหพี่เหรอโหพี่เหรอ
โหมึงอะ
ใช่นะนั่นแหละเธอละ
ใช่นั่นนั่นละเธอละ เปล่า <laughs> จะหมายถึงสตีฟ พร้อมยัง
ใช้ได้อยู่
อะไรเหรอ
เออทีเลยอะชัด
นี่ไง
เออดีแล้ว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 
เจียวเม
ดีมาแล้ว
นิดหน่อยหน่อยก็
ไม่น่าชม
เริ่ม
เอานะ
เลย
แค่นี้ละ
โอเค
เริ่ม
โอเค ฉันว่ามันก็โอเคอยู่นะ
ใช้ได้
ใช้ไม่ได้เลยแหละ ใช้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวด้วย
ตอนแรก ตอนแรกคุณก็ใช้ได้
อุ๊ย เผลอด่าขอโทษ
ตอน
น่าจะโอเคแล้วมั้งตอนนี้
ไม่ วะ
สรุปว่าไอ้ไอ้ไอ้ไม้นี่มันมีปัญหาหรือหรือตัวน็อตมันมีปัญหาวะ
เน็ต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  เป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ต
นิว
ครับ
นี่ไงเห็นไหม
เอโคด้วย
เนี่ย
มีเอโคด้วย
ทีเรียกเสียงกูได้ชัดแจ๋วเลย
มึง
อินซีอาร์
อะไรของเขาวะ อะไรวะ
คุยโถ พอละพอละ กูสามารถ
แล้วก็จี้กระจู
กูชินแล้วกูชินแล้ว กูชินแล้วกูสามารถรับมือเสียงนี้ได้แล้ว
น็อต แหมน็อตเราเราคุยกันเราคุยกันธรรมดาก็ได้นะไม่ต้องส่งรหัสมอสมาหาเราหรอก
เออทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ
มึงส่งรหัส แล้วเสือกใส่อารมณ์ด้วยไง
ใช่มึง มึงกลัวว่าข้าศึกจะรู้ความหมายอ่ะมึงเลยส่งรหัสมอสมาแตกแตกแตกอ๋อท่านนายพลครับเราต้องแกะรหัสนี้ก่อนเด้อ มาแล้ว ว่าไงเพื่อน
น็อต มันมันจะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งเว้ยที่อาจารย์ของมหาลัยหนึ่งเขามีการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้อะ
รอ
เขาเขาใช้เขาใช้ซิมดีแท็โทรหาเลยด้วย
มหาลัยกูเนี่ยนะ
โทรหาเนสอะ กูไม่แน่ใจว่าที่เขาโทรหาเขาโทรหาไอ้น็อตหรือเปล่าวะ
มหาลัยกูเนี่ยนะใช่เหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่ใช่มหาลัยมึงมหาลัยอื่น
อ๋อ มหาลัยอื่นใช่ไหมกูก็ตกใจนึกว่ามหาลัยกูมี
เออ
เล่นอะไรเนี่ยตามเล่นอะไร
เอ้ยแต่กูกู
เขา
<laughs> แต่กูว่ามหาลัยมึงมีว่ะเนี่ย กูว่ามีอะมหาลัยมึงเดี๋ยวมีแน่ๆ
ไม่รู้ว่ะ
เวลาหมด
นี่ก็พูดมากจัง <laughs> พูดพูดไม่รู้เรื่องก็พูดจังเลยไอ้นี่ก็สะกิดไม่พักเลย
ทำไงวะทำไงวะ
แม่งขนาด
ทำไงดีทำไงดีเลยมันทำไงดีทำไงดี
แม่งขนาดขำยังกระเซาไอ้กูไม่จะพูดว่าไง
ทำไงวะเนี่ยทำไง
รหัสบันทึกโลก The Da Vinci Code
แต่แต่แต่ดาดาวิดวิดวิดชี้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 
The Da Vinci Code
แต่จะว่าไปไม่ไม่ต้องย้อนกันนะเพราะตอนนี้มันก็มีคนบอกรหัสลับอยู่เนี่ยมันมันกำลังเชื่อว่าจะว่า the best is the best is the way the k the f the where t the world
ต้อง
yeah ครับครับ
อะไร
อ่าลองดูเอา
ครับ
ครับผมขอโทษครับพี่ ครับไม่เป็นไรอะพอแล้วนี่
เล่นอะไร
มึงอะเล่นอะไรอยู่ตอนเนี้ยมึง
โอ้
ขอเจอแน่ก่อน
เดี๋ยวทาเข้าไปทั่วเลยเดี๋ยวดูคนละลานเลย
พอแล้วไอ้นี่ก็แม่งก็ท้าเข้าไปทั่วเลย เน็ตก็ไม่ดี ออกไปปิดไลฟ์ดีกว่าครับ
เอา
มึงเห็นใจคนที่เขาจะนอนบ้างเหอะนี่เขาจะต้องมานั่งฟังเสียงมึงต่อเพราะว่า
งั้นเนหลัง
อะไรนะ
เขาพูดอะไรเนี่ย
อะไรวะ อะไร
ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้เอ่อได้ดู Suicide Squad กันยังวะกู
ใช่
อ่ะ
นึกถึงไอ้ไอ้ฉากที่ทหาร
ไอ้
ฝ่ายทหารน่ะ
ดิวมึงกับกูนอกรอบ
มึงยังจะพูดแทรกอีกเหรอน็อต
โอเค
เออพี่พูดอะไร
โอเค
ไอ้ไอ้ไอ้คนที่เป็นไอ้คนที่เป็นฝ่ายทหารมันชื่ออะไรนะที่ที่เป็นหัวของไอ้ หัวของไอ้แม่มด
ลืมครับผมผมผมลืมฮะ
ไอ้แม่มด นั่นน่ะชื่ออะไรนะ
ผมลืม
ลิกลิกแฟกปะลิกลิกแฟกเออใช่ใช่
ใช่ใช่ลิกแพด
ลิกแฟกที่ที่มันบอกว่าไอ้ที่มันชูไอ้แท็บเล็ตของมันอ่ะให้ให้ดูอ่ะ
อ๋อแฟลกเออจำได้
แล้วแล้วมันบอกว่า just listen voice of a god แต่คุณนึกถึงฉากนี้ยิบหายเลยแล้วแล้วแล้วเป็นฉากที่ไอ้น็อตมันกำลังพูดอ่ะจงฟังนี่คือเสียงแห่งพระเจ้าแล้วก็เป็นเสียงไอ้น็อตขึ้นมา
ฟัง โอ้ ถ้าพระเจ้าแบบนี้มึงเอาบูชายันเรียกจังซิงโคนดีกว่าวะถ้าอย่างเงี้ย โอ้ย บายครับผมฝัน
มันดีครับมันดี
สวัสดีครับ
มันอาจจะไม่ดีเพราะพี่น็อตเลยแหละ
อะไรวะ กูพลาดอะไรตรงไหน
ฮะ
Voice of Not
เดี๋ยวส่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงไปดูในย้อนหลังเอาเองแล้วกันเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ ฮะ อะไรนะ Voice of Not อ่ะอ๋อ โอเคฝันดีครับฝันดีครับเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โหแล้วไต้ตั้มนี่แม่งนอนตีฮะไอ้นี่ก็พูดจังเลยพูดไม่รู้เรื่องมันก็พูด
นี่แต่เฮ้ยแต่กูแต่กูไม่แปลกใจนะว่าทำไมคนคนถึงชอบไอ้น็อตกันคนชอบลูกคอแปดหลอดของน็อตกันนี่เอง
โอ้ย
หนวกขำเป็นที่สุดของตรง
มันมันหนวกหำเหลือเกินไอ้
ที่สุด
ก็บอกเออนะลองขยับสายไมค์เออสักเล็กน้อยนะครับผมอ่าไปทางสี่สิบห้าองศา
ไม่มี
โอเคครับผมปิดไลฟ์ดีกว่าครับผมอย่านอนดึกกันมากนะครับ
โอ้ยบไลบไล
ครับผมอย่านอน
ลาเธอ
อย่านอนดึกนะคะนะฮะดึกมากี่ครั้งแล้วคะอย่านอนดึกเลยนะคะ
อย่านะ
นะครับผมก็ ไว้ ไอตัวขำแทรกกระตุกกระตุกนี่มันก็นั่นแหละฮะว่าอย่านอนดึกกันนะครับนอนเช้าเลยนะครับ
ขอ จบไปแค่นี้นะฮะ
ครับผมไว้จบแค่นี้นะฮะเป็นไงฮะผมแปลได้ออกนะฮะอย่างเงี้ย
ตามนั้นแหละครับ
ครับผม
เสียง
อะไรของเขา
แล้ว แล้ว แล้วแล้วมึงดูแล้วถ้ามึงดูไอ้หน้าหน้าจอสกายอยู่นะกรอบสีฟ้าแม่งกระพริบอย่างกับไฟเทค
เคเคฟันดีครับ
ฟันดีคลาส
ครับปิดไลฟ์ อ่ะน็อตไหนน็อตลองพูดปิดไลฟ์ดิ
เอาเงียบเว้ย
อ่ะทีพอให้พูดไม่ไม่พูด
เอาเยี่ยมเลย
มาว่าไว้ไว้เอาสปอตมาแล้ว
โอเค โอเคโอเคปิดแล้วครับ
เป็นเป็นขึ้นความถี่
บายครับ
ฝันดีครับ
บายครับ
ฝันดีครับ